สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับเรื่องราววันนี้ฮะไม่ได้ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนครับแต่จะมาถามคุณผู้ชมว่าทุกวันนี้รักสุขภาพไหมครับเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านรักสุขภาพแน่นอนครับและยิ่งทุกวันนี้มีปัญหาเรื่องการเป็นเบาหวานได้ง่ายครับไม่ว่าจะเด็กจนถึงผู้ใหญ่คนแก่ก็มีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานกันได้ทุกคนจากอาหารการกินที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ครับวันนี้ฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการควบคุมน้ำหนักครับต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นเบาหวานครับผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่มีปัญหาเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดสูงครับอาจจะต้องหาหมอทานยากันบ้างแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการควบคุมอาหารการกินนั่นแหละครับวันนี้ฮะเท็ดดี้ไปเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งฮะจากบริษัท sunkist ครับซึ่งเป็นน้ำของพิทาชิโอฮะเป็น pistachio milk ฮะเจ้าตัวนี้ฮะผมซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ครับไม่มีใครมาจ้างรีวิวนะแต่ว่า ในฐานะที่เป็นคนที่มีระดับปัญหาเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดสูงครับก็ไปเที่ยวไหนก็ได้แต่กินน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าเห็นคนนั้นก็กินนู่นนี่นั่นก็อยากจะกินบ้างครับบางทีก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะกินอะไรได้อย่างชาวบ้านเขาบ้างนะก็ไปหาดูอะไรมั่งที่มันดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานและระดับน้ำตาลในเลือดสูงรวมทั้งต้องการควบคุมน้ำหนักด้วยครับวันนี้เจ้า Pistachio Milk ตัวนี้ฮะเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่คุณผู้ชมไปเที่ยวไหนมาไหนแล้วก็อยากจะรับประทานอาหารดีๆเพื่อสุขภาพได้ครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้กันว่าเขามีอะไรอย่างไรบ้างครับเจ้า Pistachio Milk ตัวนี้ครับเป็นของบริษัท sunkist ครับผมก็เป็นทางเลือกสุขภาพทางหนึ่งที่เขาแปะโลโก้ไว้นี่เลยเขียนไว้บอกว่าเป็น Real Pistachio Milk ฮะใครที่รู้จักถั่วพิทาชิโอจะรู้ว่าถั่วชนิดนี้มีประโยชน์ครับผมมีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับเจ้านี้บอกว่าเป็น high high fiber ฮะมีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายได้ดีมากๆครับ lactose free ฮะหากเรามาดูในเรื่องตรงนี้ครับเขาจะบอกว่ามีพลังงานต่อหนึ่งกล่องฮะหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะครับให้พลังงานทั้งหมดอยู่ที่ห้าสิบกิโลแคลอรี่ครับให้พลังงานน้อยมากครับมีน้ำตาลนะฮะแต่ว่าน้ำตาลตัวนี้น้อยกว่าหนึ่งกรัมครับน้อยมากๆน้อยกว่าหนึ่งกรัมฮะขณะที่มีไขมันอยู่ที่สองกรัมเท่านั้นครับผมและมีโซเดียมอยู่ที่แปดสิบมิลลิกรัมในส่วนของโซเดียมนี่ครับผมก็ในแต่ละวันทางการแพทย์แนะนำให้ว่ารับประทานไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมฮะเพราะฉะนั้นแปดสิบมิลลิกรัมน้อยมากครับเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องดื่มน้ำนมพิทาชิโอรสไม่หวานตา sunkist ครับผมทีนี้เรามาดูส่วนต่อไปครับว่าเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฮะใครที่เป็นมุสลิมสบายใจได้ฮะมีฮาลาลรองรับเรียบร้อยครับมาดูในคุณค่าข้อมูลโภชนาการทางอาหารฮะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยผมแกะหลอดออกไปแล้ว อ่า มันขาดครับผมเอาเป็นว่าเรามาดูรายละเอียดกันครับสิ่งที่เราจะได้ฮะทั้งหมดก็คือไขมันสองกรัมครับนับเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ที่ร่างกายต้องการต่อวันครับมีโปรตีนอยู่ที่ หนึ่งกรัมครับผมแล้วก็มีใยอาหารอยู่ที่หกกรัมครับคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆเลยฮะใยอาหารหกกรัมครับถือว่าเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ร่างกายต้องการต่อวันเลยครับหากต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องรับประทานทั้งหมดสี่กล่องครับคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่เจ็ดกรัมเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ที่ร่างกายต้องการต่อวันน้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัมอย่างที่บอกนะฮะและโซเดียมแปดสิบมิลลิกรัมเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ร่างกายต้องการต่อวันครับทีนี้ฮะเรามาดูในส่วนอื่นครับผมสิ่งที่จะได้รับเพิ่มเติมก็คือแคลเซียมครับคุณผู้ชมฮะแคลเซียมได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ร่างกายต้องการต่อวันกันเลยทีเดียวครับและที่สำคัญคุณผู้ชมที่ต้องการดูแลสุขภาพผิวต้องการแบบเฮ้ยลดการเหี่ยวย่นของอะไรต่อร่างกายตรงนี้ฮะวิตามิน อี ฮะคุณผู้ชมฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใครอยากได้วิตามิน อี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อวันก็รับประทานเจ้านี่สองกล่องครับคุณผู้ชมฮะถือว่าเยอะจริงๆนะวิตามิน อี เนี่ยเยอะมากๆเลยครับ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติที่สำคัญของเขาครับผมเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้ไม่มีแลคโตสครับผมและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมใครที่รับประทานนมชอบรับประทานนมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยท้องเสียท้องไส้ปั่นป่วนท้องอืดท้องเฟ้ออาจจะเกิดจากแลคโตสจากนมก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้สบายใจได้ฮะไม่มีนมมีเป็นส่วนผสมครับไม่มีปัญหาแลคโตสแน่นอน และไม่มีกลูเตนด้วยครับกลูเตนนี่นะฮะส่วนใหญ่จะได้มาจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นประเภทถั่วครับแต่ก็มีบางคนที่แพ้กลูเตนครับผมเคยได้ยินไหมฮะแพ้ถั่วแพ้กลูเตนอะไรพวกนี้ครับเจ้าตัวนี้ไม่มีกลูเตนครับสามารถรับประทานได้อย่างสบายใจฮะใยอาหารสูงแคลเซียมสูงอย่างที่บอกครับเจ้าตัวนี้ครับผมแนะนำให้เขย่าก่อนเปิดนะฮะและห้ามนำไปที่ช่องแช่แข็งครับให้แช่ไว้ในช่องเย็นธรรมดาฮะโดยปกติก็สามารถรับประทานได้ในอุณหภูมิปกติครับแต่หากว่าเปิดแล้วให้เก็บไว้ในที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียสและรับประทานให้หมดภายในหนึ่งวันครับถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วล่ะว่าเฮ้ยเขาจะมีความเข้มข้นแค่ไหนนะเจ้า Pistachio Milk ตัวนี้ฮะมันจะเข้มเหมือนน้ำนมไหมเท็ดดี้เองก็ไม่รู้ครับเพราะปกติก็ดูดดูดดื่มดื่มอย่างเดียวครับไม่เคยมาแกะดูสักทีอุ้ยขอโทษครับผมแม่หกเลยแม่เท่าที่เห็นหกหกนี่ก็เข้มข้นไม่น้อยเลยนะครับผมมาเนี่ยมาดูกันปั๊บโอ้โหใครเคยกินไวตามิลแลคตาซอยนะครับบอกไว้เลยฮะเจ้าตัวนี้ครับผมอุ้ยเข้มข้นครับไม่ต่างกันเลยฮะดูจากน้ำของเขาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับแม่เดี๋ยวโฟกัสให้ดูกันชัดๆเนาะ ดูจากตรงนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีความเข้มข้นมากๆเลยครับไม่ใช่แบบเอ้ยน้ำใสๆอ่ะไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราจะดูว่าโอ้โหยี่สิบบาทของเรานี่คุ้มค่าไหมนี่เลยฮะคุณผู้ชมฮะเข้มข้นน่ารับประทานมากๆครับ ทีนี้ก็ได้เวลาดื่มโชว์แล้วละฮะกินโชว์ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันไปเลยครับคุณผู้ชมฮะหนึ่งแก้วได้เยอะนะหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีเนี่ย เท่าที่ดมกลิ่นดูนะครับกลิ่นแบบเออเขาเป็นกลิ่นอ่อนๆนะกลิ่นเหมือนพิทาชิโออ่อนๆนั่นแหละก็คือไม่ไม่ไม่ได้มีกลิ่นรุนแรงอะไรที่จะทำให้ระคายเคืองแต่ก็ไม่ได้หอมแบบอืมเตะจมูกเลยก็ไม่ใช่ครับอืม รสชาติฮะเอ่อรสชาติต้องออกมันๆฮะออกมันๆมันแบบ มันก็คือพิทาชิโอเนาะจะบอกไปก็เดี๋ยวก็คุณผู้ชมก็ด่าก็มันเป็นถั่วนี่หว่าเออใช่มันเป็นถั่ว มันเหมือนมันมันหอมมันรู้สึกว่าอืมมันดีอ่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าใครนะผมนี่นะผมตั้งใจไว้เลยว่าเดี๋ยวไปเที่ยวไหนนะเวลาออกไปเที่ยวเนี่ยผมผมไปดื่มน้ำปั่นน้ำหวานอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วผมพกเนี่ยกล่องหนึ่งเลยกินข้าวไปปุ๊บโอ้โหดื่มนะชื่นใจ อืมมันมันอ่ะมันมันแต่ไม่หวานนะคุณผู้ชมนะใครที่อยากควบคุมน้ำหนักนะใครเป็นเบาหวานนะอยากรับประทานอะไรที่มันดีต่อสุขภาพนะเท็ดดี้แนะนำเลยแวะซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาไหนก็ได้คิดว่ามีขายทุกสาขาแน่นอนฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมกด subscribe ติดตามนะฮะเราจะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผมซื้อมาเองครับเอามารีวิวให้คุณผู้ชมที่รักสุขภาพได้ดูรวมทั้งพาเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจของจังหวัดเชียงรายและสถานที่อื่นที่เราสามารถพาไปได้และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy On Tour ครับสวัสดีครับ